แล้วก็ขอ เซ็นชื่อนะครับเซ็นไข่ ครับ จากที่หน่วยงานต่างๆนะครับได้ ประชุมไปแล้วนะครับหลังจากนั้น ขั้นที่สองนะครับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ครับเราสักครู่นะครับ
ปรีชาใจเพชรเนี่ยติดงานเรื่องประชุมด่วนเลยครับ ก็ ตำบลแม่ปะมาด้วยครับก็มีคำสั่งของท่านนายอำเภอเนี่ยนะครับทั้งอบตนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่วิถีชีวิตของพี่น้องครับที่มีตัวแทนของ ไปยื่นหนังสือครับต่อท่านนายอำเภอครับต่อท่านนายอำเภอทุกท่านในเบื้องต้นก่อนกันนะครับนะก็เดี๋ยวในลำดับถัดไป
ทำงานนะครับตัวอย่างเขาว่าโรงงาน ระดับใหญ่หรือว่าระดับต่างๆขโมยมาอะไรนะครับมันไหลมาระหว่างนะครับหมู่หนึ่งหมู่สอง
ศุลกากรได้ชี้แจงถึงเรื่องการตั้งคลังสินค้า และเรื่องของโรงโม่หรืออะไรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการนำสินแร่จากนอกประเทศเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะ
ได้ในครั้งเดียวมันก็จะเกิดคลังสินค้าเพื่อนำขั้นตอนและกระบวนการของระเบียบปฏิบัติของหน่วยงานราชการ พื้นที่ ของบริษัท